เกม เอ็ม เอ็ม เอ นะครับสามท่านจะมอบมาลัยคู่นี้เรียนเชิญด้วยความเคารพครับถือว่าส่งความสุขให้แฟนมวยนะครับ นี่หมอสิงห์วันนี้ทำหน้าที่หลายอย่างครับทั้งเชิญมาลัยด้วยทั้งเย็บนักมวยที่แตกด้วยแล้วก็ทั้งให้ยาดมกับแฟนมวยที่บอกว่าอยู่ข้างมุมเนี่ยว่าโอ้โหสิทธิ์สอนทองแล้วก็ทางด้านของเสียงโซโลนี้ครับสายน้ำสอสุภัตรานักชก เหรียญทองซีเกม เอ็ม เอ็ม เอ ครับนักมวยที่ไหว้ครูสวยใน ค่ายสอสุภัตราครับอ่ะถ่ายภาพครับนำไปคิด อ่านำไปคิดมวยสยามครับวันนี้ก็ถือว่าเอาคู่นี้ เป็นผู้ไฮไลท์ตรงนี้แดงหลักขาย ของโปรโมเตอร์นะครับ แจ้งมาแล้วนะครับตกลงกันที่ชกสามยกนะครับชกสามนาทีพักสองนาทีตามรูปแบบมวยชกสามยกนะครับชกสามยกครับ นะฮะแต่ว่าตกลงกันโปรโมเตอร์มาแจ้งผมแจ้งประกาศตามโปรโมเตอร์แจ้งครับ แดงหลักขายครับ ประเภทผู้สยบ คู่มวยหลายๆคู่แล้วก็ทางด้านฟักทองลูกสังฆราช เบอร์หนึ่งจากเมืองอัสมาครับวันนี้ทีมงานของพุทธิเยี่ยมนะ มีเดิมพันมาเต็มรูปแบบห้าหมื่นสามพันบาท นี่ประเภทแดงนี่เขาเกมนะครับนะฮะ เวทีเมืองกรุงหรือว่าเวทีไหนก็หลักหาย นะครับเป็นไฮไลท์ทุกสนาม แล้วก็ทางด้านน้ำเงินครับเป็นทางด้านของฟักทองลูกสังฆราช นี่ ไหว้ครูแล้วจะว่าออกของครับเอาของออกมีของ
ไม่ไม่รับหรอบ่
นี่วันนี้ถ้าใครชนะจะเป็นทางด้านของหลักหายแล้วก็ฟักทองไฟหน้าเจอใครดีครับ เอารับรับได้กูนะ เพื่อเป็นโอกาสเปิดโอกาสให้นักมวยเต็มที่ครับ ชกสามยกครับโปรโมเตอร์แจ้งประชาสัมพันธ์มาสามยก ยกตามกติกามวยไทยสามยกนะครับ ห้าหมื่นสามพันบาท นี่ทางด้านแดงมีทางด้านของเสี่ยบู้แล้วก็ทางด้านของย่าน้องคนนะเจ๊ยวงเรศ นะครับทำหน้าที่ดูแล ทางด้านน้ำเงินมีทีมงานจากเมืองอาจสามารถ นะครับดูแลทางด้านของฟักทองลูกสังฆราช เอาครับลำไล่แม่กลุ่มเป็นตัวอย่างกับน้องๆลูกๆหลานๆหลังจากที่วันนำโชคทำเซอร์ไพรส์ผ่านไปคู่นี้ก็อัพนะฮะทางด้านของหลักหาย เซอร์ไพรส์ให้แฟนมวยได้ชมกัน คู่นี้ห้าหมื่นสามพันบาทครับ อ่า เอาให้โอกาสครับ เหลือเวลาอีกประมาณสักห้านาทีแฟนมวยก็จะได้เขาดาวกัน นะครับเขาดาวปีใหม่ก็ขอให้สุขสดใสซาบซ่า เอาอีกห้านาทีครับมวยชกผ่านไปหนึ่งยกแล้วก็แฟนมวยก็จะได้ชัยโยพร้อมกันเฉลิมฉลองปีใหม่ที่นี่ ขอให้เป็นวันดีสำหรับแฟนๆมวยทุกๆคนครับ เดี๋ยวมาที่เพชรแล้วก็สอการแล้วก็ทางด้านของเสียเอกแล้วก็ฟ้าใสช็อปอำเภอเมืองสวง นะครับส่งความสุขให้แฟนมวยแฟนมวยที่ยังไม่อิ่มก็ขอให้อิ่มกันนะครับ ครับแฟนมวยที่รบบัดนี้ขอนำสายตาของแฟนมวยถือว่าตกลงกันไว้ตามกติกามวยไทย นะครับ นี่ทางด้านหลักหายนี่ก็เดินสายไปทั่วประเทศครับไปเจอปลานแล้วก็ไปเจอ พระเยเหลาแล้วก็อีกหลายๆคู่นะฮะแล้วก็ถือว่าตอนนี้กลับมาเมืองละเอียด นะครับให้แฟนมวยได้ชมกันครับ ห้าหมื่นสามพันบาทคู่นี้จับเวลาหาความสุขณเวทีนี้ครับเอายกที่หนึ่ง เอาละครับ แฟนมวยจับตาดู หลักขายมนุษย์ต่างดาวครับ ท้าชนทั่วประเทศ ถ้าประเภทว่าสู้ตลอด
สารมันปีใหม่ครับ อยู่ดีมีแหงทุกคนทุกคนนะครับเด้อโชคดีมีชัยทุกท่านนะครับผมสารปีใหม่อยู่ดีมีแหงครับ ถือเลขถือหวยเด้อมืออื่นครับผม
เอาครับพลุเหลืออีกเดี๋ยวยังยังครับบางจะ พลุของสนามมวยอย่าเพิ่งจุดครับอย่าเพิ่งจุดครับเดี๋ยวรอสักครู่เดียว ให้ทางด้านของทีมงานของพรที่น่าเจริญรุ่งเรือง แล้วก็ทางด้านของฟ้าใสสอบเจริญรุ่งเรืองครับผ่านยกนี้ถึงเวลาพอดีครับ ผ่านยกนี้ผ่านยกนี้ เดี๋ยวเวลาวันใหม่อ้าว ช่วงวันใหม่ให้แฟนมวยเบลส่งเดินหน้าฟักทองครับ มาหลักหายถอยลดลงมามา ต้องสู้ครับ สามยกอ้าว ห้าหมื่นสามพันบาท เอาแล้วครับทางด้านของฟักทองมีฟันด้วย โอ้ย เอาหมอสิงห์ยังเข็มเลยตัวนี้ เอาได้เวลาครับแฟนมวยผ่านไปแล้วหนึ่งยก เป็นเวลาหกทุ่มแล้วก็จะเป็นวันใหม่เอาแฟนมา ในเวลาในวาระดีถีขึ้นปีใหม่ น้อมดวงใจขอตั้งจิตอธิษฐานจากนี้เป็นต้นไป สองห้าหกเก้าเก้าทุกท่านจงเจริญครับ วันนี้เจ้าภาพทางด้านของโปรโมเตอร์จงเจริญครับฝากแฟนมวยที่ มาร่วมกับมวยจง ต่อไปยกที่สองครับช่วงปีใหม่ส่งความสุขให้ไปใหม่แดงหลักหายน้ำเงิน ฟักทองครับ พรที่น่าจงเจริญครับ ทางด้านของฟ้าใสขับเมืองสวงจงเจริญ อ่ะ ขอเจ้าพลังจงเจริญ อ่ะ แม่ วันกระพงโจงเฉงครับ เอาแล้วเอาแล้วหลักหายมาซ้าย เอาโยไม่อยู่ครับโยนซ้ายเข้าไปถึงกับตะอึกฟักทอง ฟักทองอยู่ไม่อยู่หลักหายเดิน เดินก็ไปหาครับเดิน เดินต้องดูโอ้ แข้งดอกนี้ มาครับ เอา สู้ไหมสู้ เอา หายสู้เอาเข้าไปครับ เอาตามที่ตกลงกันไว้แข้งซ้ายเอาแข้งซ้ายแข้งขวาฟักทองลูกสังฆราช ในตายิ้มยิ้มแต่ว่าเขาทิพย์เหลือเกิน เอาไปแล้วครับศอกดีฟันด้วย รุ่นใหญ่รุ่นนี้ฟันได้โอ้ โอ้เอาแล้วครับอยู่ไม่อยู่ครับโอ้ มัดหลักหายนี่ก็ เยี่ยมยศสุดยอด ครับ มาแล้วครับมันแล้วครับออกมาแล้วยกสองมา เอาโดนเข้าไปสะอึกสะอื้นเหมือนกันปักเอา หลักหายถือเข้าไปครับ มีเข่าผมมีกำปั้นโยนใต้ทางบางกำปั้น ทำได้ทำเลย เอาผ่านไปแล้วสองยกครับกินอิ่มแล้วก็สบายท้องนะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงสบายครับเป็นเป็นอย่างยิ่งมีความสุขทุกท่านครับพรจากผู้เรียนจากผู้ใหญ่ถือว่าเป็นน้ำมนต์อันประเสริฐล้นให้มีความชุ่มชื้นมีความสุข ยกที่สามยกสุดท้ายครับ ยกสุดท้ายสามยกครับ มวยคู่นี้นะครับเรียนเชิญเสี่ยวันนิมิตครับจะเป็นผู้มอบเงินเดิมพันรางวัลพิเศษ นะครับ ห้าหมื่นสามพันบาทสำหรับผู้ชนะเรียนเชิญที่ข้างเวทีก่อนเลยนะครับ
ห้าหมื่นเรียบร้อยครับห้าหมื่น
หมดยกสุดท้ายครับโอ้โห อา คารวะซึ่งกันและกันครับหัวใจ นักมวยทั้งคู่กรรมการรับใบคะแนนแล้วก็ชูมือไป เชิญเสียวันนี้ครับมอบรางวัลพิเศษ
หนักจริงๆครับ
บนเวทีครับ
อ้าวผู้ชนะ
กรรมการชูมือให้น้ำเงินครับเป็นทางด้านของฟักทองลูกสังฆราชเอาฟักทองไฟหน้าเจอใครดีครับ